สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปเที่ยวโพสคอลนะคะ Go to see พี่สาลี วันนี้จะไปทำบุญบ้านที่โพสคอลของเพื่อนนะคะ เพื่อนรุ่นพี่พี่สาลี พี่เขานิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน ก็เลยไปกันทั้งบ้านเลยวันนี้ลูกสาวก็ไปด้วย โดนปลุกแต่เช้าหน้างออยู่ข้างหลังนู่นนะ ที่ UK ก็มีการประเพณีทำบุญบ้านเหมือนบ้านเรานะคะ แล้วก็มีวัดไทย วันเกิดหรือว่าอยากทำบุญบ้านนี้ก็นิมนต์พระอาจารย์มาที่บ้านเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนที่ประเทศไทยค่ะ ก็จะได้ไปเจอเพื่อนๆด้วยนะ เจอเพื่อนคนไทย กินอาหารไทย ทำตามวัฒนธรรมไทย ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพี่สาลีนะคะ นี่ค่ะมาถึงบ้านพี่สาลีแล้วนะคะ
จริงอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศที่นี่ค่ะ
แหม
ท่านอาจารย์พระอาจารย์เพิ่งจะมาถึงแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มพิธี
ซิลตี้มาก
ให้ดูวิวให้ดูวิว ให้ดูวิว บ้านพี่เขาอยู่ติดทะเลสวยมาก ให้ดูวิว สวัสดีค่ะพี่เต็ม หนูทำ YouTube พี่ นี่คือเพื่อนๆคนไทยที่มาทำบุญวันนี้นะคะ ให้ดูวิวสวยๆโทษนะคะ
ค่ะได้
นี่ค่ะคือวิวจากบ้านพี่สาลีนะคะ วิวจากหน้าต่างหลังบ้านพี่สาลีค่ะ ใกล้ทะเลมากสวยมากเขาบอกสวยจริงๆ เดี๋ยวจะพาลงไปเดินที่ดูหลังจากที่เสร็จพิธีแล้วนะคะ มีคนบินเซิร์ฟอยู่ข้างล่างด้วย สวยมากค่ะ เดี๋ยวไปดูในครัวดูสาวๆในครัวกันนะคะ อันนี้กำลังจัดกับข้าวให้พระอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิมพ์ หนูทำ YouTube ค่ะ หนูทำ YouTube ด้วย นี่คือที่ UK นะคะ เราก็มีวัฒนธรรมทำบุญบ้านเหมือนกันนะคะ สาวใต้ก็มาโอ้ยมีแกงใต้ด้วย กับข้าวเยอะแยะก็มีแต่กับข้าวกับข้าวไทยนะคะสวยมากนี่คือพี่สาลี่พี่สาลี่ สวัสดีค่ะหนูทำ
ถ่ายไว้ถ่ายเผื่อพี่ด้วยพี่ไม่มีเวลาถ่ายเลย
เดี๋ยวหนูถ่ายให้
ได้ถ่ายพี่
เดี๋ยวพาไปดูสวัสดีค่ะ พาไปดูในครัวกันนะคะสาวๆเขากำลังเตรียมกับข้าว นี่ค่ะบรรยากาศในครัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูทำ YouTube นะคะขออนุญาตถ่าย
เอามาทันด้วยเหรอ
อ้าวมาสิคะ
พี่ยังเห็นอยู่ลอนดอนเลย
เดี๋ยว
หนูไปแค่วันเดียวพี่
จริงไง
จ้า
ไม่เสียเวลา
เอาก็ไปเที่ยวอากาศมันดีนะหนูทำ
อันนี้อะไร
YouTube
ไอ้ ลงก่อน
<laughs> ไม่ต้องหลบเจอทุกคน
เปลี่ยนสปริงลาเทไปนี้เลยนะ
นี่คือ สาวๆมาดาม UK ทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะผลไม้กับข้าว
มาแล้วไว้อย่างนี้แหละ
อุ้ยออนซอนวิวค่ะวิว
นี่
สวัสดีค่ะ
โอ้วิวสวย
วิวสวยมาก
นี่เป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดลอนดอนไอ้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด UK นะคะ
เป็ด UK เหรอคะ
ของตัว UK
นี่ นี่คือแม่ครัวฝีมือขั้นเทพเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหขั้นเทพเลยเหรอ
ฝีมือขั้นเทพเลยเนี่ยทำอาหารอร่อย
กอง หน่อยหนึ่ง
ที่บ้านมีซอง
ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่สุดยอดเลยเนี่ย
พอนะ
ซองจดหมาย
เตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานต้มเป็ด
สำหรับ ให้ญาติโยมใส่ปัจจัย
ก็
นี่คือบรรยากาศ
ทำบุญ
เตรียมไว้แล้วว่าคือ
ที่นี่นะคะสาว
รายได้นะ
จะให้ทำแบบนี้คือให้ทำรวมกันแล้วที่เดียวกัน
ๆทำบุญบ้าน
อ๋อ
ได้ไหม
ก็ได้ก็แล้วแต่
กับข้าวน่ากินทุกอย่าง
ดีกว่า
นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ
ขนมไทยก็มีนะคะ
รวมกันแล้วเดี๋ยวเราแบ่งไปพระ
ไหนเป็ดตุนเป็ดตุนฝีมือพี่ตัว
นี่ก็เอาพานไปวาง ไม่ใช่อันนี้คือหม้อ
ได้
ไม่ต้องไปถวาย
เฉยๆแต่เป็ดอยู่นู่น
ไหนอ่ะ
อันนี้น้ำซุปค่ะน้ำซุป
น้ำซุปค่ะหม้อเบล่งเลย
ฝันเห็นเหรอ
ไม่ทีนี้มันเป็นอย่างนี้คือวัดเนี่ยก็
นี่อะไรของใคร
เป็ด
คือ
คะเนี่ยอันนี้ของใครเอาอะไรมาเนี่ย
ถ้าจะทำบุญ ให้วัดก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าจะถวายส่วนตัวพระนี่
ใครเอาอะไรมาเอ่ยจะได้แกะใส่
ป้าสาวคนนี้เราเจอที่ไรก็ไม่เคยจำไม่ได้สักทีนะเนี่ย
อันเนี้ย ตลอด
นี่ตำส้มตำ
น้ำ
ปลาอยู่ไหนคะ
ตำให้
อยู่ UK ได้กินส้มตำนี่สุดยอดแล้วนะจะบอกให้ยิ่งกว่าได้กิน KFC บ้านเรา
อันนี้มาจากเมืองไทยโดยตรงแล้วนะเนี่ย
อันนี้ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะพี่ตัว
แม่ตุ๊
แม่ตุ๊อุ้ย
แม่ปลาร้าแม่ตุ๊ลองชิมดูนะคะนี่เดี๋ยวกำลังสั่งตรงมาอยู่
แม่ตุ๊อันนี้ยี่ห้อใหม่เหรอเนี่ย
ยี่ห้อใหม่เขาเรียกว่าไอ้เขาแซ่บแซ่บอินเตอร์มั้งรู้สึก
แซบอินเตอร์อันนี้
ก็กำลังจะตั้ง
อุ้ยขอแนะนำนะคะสาวๆ
น้ำพริกปลาร้าแม่ตุ๊ก่อนเลย
ปลาร้าแม่ตุ๊
แม่ตุ๊มาจากแม่ตัว
แม่ตุ๊มาจากแม่ตัว
ไม่
นี่นะคะ
ไม่ใช่ของไม้ใช่ไหม
แม่ตัวน่ะเป็นแม่ของแม่ไอ้แม่ตุ๊เป็นแม่ของแม่ตัว
อ๋อนี่ค่ะมีสินค้าตัวใหม่นะคะ
แล้วเราก็มี
น้ำปลาร้า
I am นัวด้วยนะคะ
I am นัวมันคืออะไรอะ
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
แบรนด์ใหม่ที่ปลาร้า
โอเค
I am นัว
โอเคเอานำเสนอไปเลย
I am นัวนะคะคอยชมใช่ปลาร้าบองมีทั้งสุกและดิบนะคะ
I am นัวปลาร้าบองใช่ไหม เอากระปุกเท่าไหร่คะ
เอ๊ะยังไม่รู้ราคาเลยของอังกฤษแต่ว่าของที่เมืองไทยขายอยู่เท่าไหร่150
ยังไม่รู้ราคา
บาท
150
น้ำปลาอยู่150 บาทแต่ ในลาซาด้าก็มีนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวใครๆอยากได้ก็
I am นัวในลาซาด้ามีค่ะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย
โอเค
อันนี้น่าจะใช่น้ำปลา
I am นัวแล้วก็
ใช่ ปลาร้าแม่ตู้ยังไม่ได้ลงลาซาด้าเพราะว่ายังไม่ได้ใส่แบรนด์
น้ำปลาร้าแม่ตุ๊ โอเค โอเคนะคะสาวๆ
แต่วันนี้ชิมก่อนแล้วกันเนี่ยชิมก่อนว่าเป็นยังไง
โอเค
ไม่เดี๋ยวก็ขอยังไม่พร้อมต้องลวกก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคะ ถ้าใครมองหาปลาร้า
ถ้าเริ่มจะ
ปลาร้าแม่ตุ๊แล้วก็
ยัง
I am นัวปลาร้าบองสองแบรนด์เนวนะคะ
ไปไหว้พระไปไหว้พระ
ไปไหว้พระกันก่อน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
นั่งฟังประมาณสัก 15 นาทีนะโยมนะ นั่งตามสบายเลยนะโยม
นานิกามิโนโคตมสาสนังอิเตปฏิปัตตาอมตังวิกายหาลตาหุตานิพุติงภูชมานาเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัจจาภวันตุสุขิตตานะปโรปรังวิภูเพตนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสตุขมิเชยมาตัง
ยังปุตังอายุสาเอกปุต
ตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริ
ฝรั่งใส่บาตร Three of them, okay, one each.
เข้าพรรษานี่3 เดือน
Yeah, I know. ใส่บาตรยุคโควิดค่ะ ต้องใส่แบบนี้แหละข้าวเหนียว เพราะว่ามันเอามือจับไม่ได้เนาะ ต้องใส่จากถุงค่ะ
ไม่ดื่มไม่ดื่มไม่กินเนื้อสัตว์
Yeah, put it all in and last one. สาธุด้วย น้องแพรสาธุด้วย โอเค Good.
สาม
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่นะคะ คือบรรยากาศหลังจากถวายข้าวพระอาจารย์แล้ว คนไทยก็มารวมตัวที่ครัวนะคะ กินกับข้าวไทย นี่คือบรรยากาศในนี้นะคะ
ทางนู้นเลยค่ะตำส้มน้ำพริกพริกเผาอยู่บนโต๊ะ
พี่ดา
กดยวนบ๊อบกดยวน ส้มส้มส้มก๋วยเตี๋ยวขายดี
นี่คือบรรยากาศในครัวนะคะ หลังจากที่เราถวายข้าวถวายภัตตาหารแล้ว เราก็มากินข้าวกันค่ะ นี่คือบรรดามาดาม UK ทั้งหลายนะคะ มารวมตัวกันวันนี้ นี่คือบรรยากาศในครัวนะคะ ได้เวลาสำคัญของสาวๆแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตากำลังทำกล้วยทอดค่ะ มีกล้วยทอดด้วยพี่ตุ๊กตานี่ทำกล้วยทอดอร่อยมากนะคะ จะบอกให้ ค่ะ
ลูกค้า เดี๋ยวขอพี่รับลูกค้า
Sorry, sorry.
เดี๋ยวขอผ่านหน่อยได้ไหมคะ
เป็น วิวจากหลังบ้านพี่สาลี่นะคะ อันนี้ถ่ายจากหน้าต่างหลังบ้านพี่สาลี่ค่ะ วิวสวยมาก ที่นี่เขาเรียก Postcode นะคะ อยู่ติดทะเลเลยค่ะบ้านพี่สาลี่ มีคนมา windsurf ด้วย นี่ค่ะ
ตัวลองชิม ตัวลองชิมวุ้นไผ่วุ้นไผ่อร่อย
บรรยากาศดีมาก
หวานเยอะ
โอ้ยถ้าอยู่ที่นี่นะไม่ต้องไป holiday ที่ไหนยากเลยค่ะ เพราะทุกๆวันเป็น holiday เลย นี่ค่ะ คนก็มาเยอะอยู่ ถ้าวันไหนอากาศดีๆ แดดดีคนจะเยอะมาก สวยมากค่ะ ภาพวันนี้ค่ะพี่สาลี่ ขอบคุณพี่สาลี่มากนะคะ ที่ เชิญมาทำบุญบ้านวันนี้ค่ะ ทั้งได้บุญทั้งได้อาหาร ทั้งอิ่ม อันนี้ก็แม่ครัวสุดยอดสุดสวยของเราค่ะ ฝีมือก็สุดยอด ฝีมือไม่ตก กินกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมค่ะ
ถ้าไม่ได้มากินบ้านพี่สาลี่นี่คงอีกยาวนะ เพราะว่าวัดไปอยู่ไกลแล้วอ่ะ
จริง ใช่ไง
แล้วอย่างพี่เป็นโรคหัวใจแล้วพี่ก็เหนื่อยพี่ทำคนเดียวไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ยอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะวันเนี้ย
ขอบคุณที่กินค่ะ
ขอให้หายเป็นปกติเร็วๆนะคะพี่ตัว ขอให้แข็งแรงแข็งแรงทุกวัน
หัวใจถ้าทางจะยาก
มันอยู่ที่เราความคิดเราด้วยพี่
เครื่องด้วย
ใช่นี่ได้กินขนมเปียกปูนด้วยนะ ขอบคุณคนที่ทำมาวันนี้เด้ออนุโมทนาสาธุ อร่อยมาก อยู่ต่างประเทศนี่กว่าจะได้กินขนมไทยนี่ยากนะคะ ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ ต้องไปวัดหรือไม่ก็ ไปงานบุญตามบ้านอย่างนี้แหละเพราะว่าคนไทยเขาจะทำมาถวายพระนะคะ นี่คือโอกาสที่จะได้กินขนมไทยอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็สั่งซื้อจากแม่ค้าคนไทย ที่เขาทำขายที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าอยู่ต่างประเทศน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะได้กินขนมไทยแบบนี้กับข้าวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมัน หายากแล้วก็ต้องทำกินเอง ถ้าทำไม่เป็นก็ต้อง มาตาม งานวัดงานบุญอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะได้กินก็ นี่ก็มาท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทำวิดีโอ ใหม่ๆมาให้ดูกันนะคะสำหรับ คนไทยที่อาศัยอยู่ต่างชาติ ต่างประเทศว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง ก็จะมา ทำวิดีโอใหม่ๆ มาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ